ครับวันนี้เรามาดูท่อ SP Racing นะครับ สำหรับ Ninja 300 Z 300 ไอเหมียว ตัวนี้เป็น Slip On นะครับ <coughs> Slip On อ่ะ ตัดคอเดิมนิดหน่อย เป็น Slip On 2.5 ครับโอเคลองไปฟังเสียงดูครับ ดังพอสมควรครับผม สำหรับคนชอบเล่นลั่นก็เหมาะเลยครับตัวนี้ เป็นรอบเดินเบาครับเครื่องยังเย็นอยู่ฮะเดี๋ยวรอเครื่องร้อนแป๊บนึง ราคาตัวนี้ 4,500 นะครับ จากสำนัก SP Racing งานดีครับถือว่างานดีพอสมควรคุ้มราคาครับ 4,500 พอดีรถผมตัวนี้ใส่กล่อง F1D นะครับ ก็เลยเดินหอบ เดี๋ยวจะเบิ้ลฟังรอบสูงเบิ้ลรอบสูงให้ฟังครับผม ลั่นสะใจครับผม